แล้ววันนี้ค่ะเราอยู่กับ PORSCHE CAYENNE ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ลูกค้าเข้าติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเกรด TPU กับแบรนด์ Lexguard ที่มีความหนาสูงสุดถึง สองร้อยสิบ ไมครอน เรารับประกันถึง ห้า ปีเต็ม พร้อมฟิล์มกรองแสงจากแบรนด์ Solarguard ที่รับประกันถึง แปด ปีเต็มค่ะสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ ก็เลือก protect กันแบบจัดเต็ม และรายการของแถมที่คุณลูกค้าได้รับจากเราตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมผิว รวมถึงฟิล์มกันรอยไฟคู่หน้าและไฟท้ายให้แบบจัดเต็มค่ะ และจุดเสี่ยงภายในสำหรับ PORSCHE CAYENNE คันนี้โฉมปีล่าสุด สองพันยี่สิบห้า นะคะ เราก็ติดตั้งในจุดเสี่ยงสัมผัสที่เราใช้งานนะคะ จากคอนโซลด้านหน้าเลยค่ะ ยาวมาถึงในส่วนของตัวจอกลาง คอนโซลกลาง ที่เราสัมผัสหรือว่าปรับระบบของตัวรถนะคะ รวมไปถึงค่ะ จอแสดงผลเรือนไมล์และระบบของตัวรถ เราเป็นการติดตั้งแบบแห้งนะคะ ไม่ใช้น้ำเด็ดขาดเพื่อลดอัตราความเสี่ยงหรือความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้ และในส่วนของแผงคอนโซลด้านข้างประตูแบบนี้ค่ะ จุดไหนที่เป็น piano black พื้นเงานะคะ เราติดตั้งครอบคลุมให้กับคุณลูกค้าครบทุกจุดแน่นอน ตัวจอแสดงผลนะคะ ในส่วนของที่พักแขนหรือปรับแอร์เราก็ติดตั้งให้ รวมไปถึงชายบันได scuff plate นะคะ จุดที่เราขึ้นลงตัวรถได้มากที่สุดทั้ง สี่ ประตูเลยเราติดตั้งให้ มือจับประตู หรือว่าเสาที่เป็น piano black พื้นเงาแบบนี้ เราเลี่ยงไม่ได้ที่จะติดตั้งให้กับคุณลูกค้าค่ะ และ PORSCHE CAYENNE คันนี้ได้รับการดูแลทุกขั้นตอนอย่างพิถีพิถัน ลูกเกดต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้ทาง Nexzstep Automotive ดูแลค่ะ และท่านใดสนใจติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเกรด TPU แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อ protect ตัวรถและเสริมเกราะให้กับรถของคุณ ติดต่อมาได้ทาง Nexzstep Automotive ได้เลยนะคะ เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษรอคุณอยู่
Nexzstep Automotive.